นี่แลกข้างกับพี่จ่อยนี่ครับ
สมุยก็อยู่ตัวสมุย
ฮะ
อยู่นี่
อยู่นี่นะ
อยู่นี่อยู่นี่
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะ วันนี้ช่อง YouTube ตะกร้อ Official นะมาดูคู่แชมป์คนนี้แชมป์มากนะฮะ ได้แชมป์ที่สนามพุทธบูชา39นะตะกร้อถ้วยนะครับ ป๋าจ่อยโนลีครับมาอีกแล้วครับ เอาดึงไปไหนครับ โอ้โห เจอกันกับใครนะพี่กบ ใครนะฝั่งนู้นผมลืมชื่อ
พี่เอกับปาสาร
พี่เอกับป๋าสารนะ
ปาสารถอดเสื้อ
ใช่เอ นะครับ
ค่ายบางใหญ่
เสิร์ฟแปรแรกข้ามนะครับฝั่งนู้นได้
ตอนนี้ข้ามสอง
เอกับสารเนี่ยได้ข้าม2เลยฝั่งนี้ปากน้ำได้ข้ามได้แค่ตัวเดียวกับพี่จ่อยโนลีนะ6-1ครับ ดูครับแลกเสิร์ฟเลยโอ้ สดจริงๆครับต้องบอกว่าสดจริงๆนะฮะ ได้แชมป์นะการันตีได้แชมป์ด้วยชุดนี้
มีใบประกาศรับประกันน่ะ
<laughs> มีใบประกาศรับประกัน7-1ครับ
7-1ครับ7-1
โอ้ยเกมเสิร์ฟมีด้วยนะ ฮะได้แชมป์ที่สนามพุทธบูชาใน2เดือนที่ผ่านมาครับป๋าจ่อยโนลี วันนี้มาบนเวทีสายเดิมพันครับที่สนามของอมรชัยศรี1-7ครับห่างกันเยอะเลย ป๋าสารครับมาคนเดียวครับจังหวะนี้ นี่แหละเอา ป๋าสารครับ โอ้โห จ่อยโนลีครับ ดูฮะสิ่งด้วยนะ7-1ครับ นี่เลยฮะโอ้โหเต็มรอบเลยครับ เราอยู่กันที่สนามของ อมรชัยศรีนะครับกับช่อง YouTube ตะกร้อ Official ฝั่งนี้เนี่ยคือยอดนะครับแล้วก็ป๋าจ่อยโนลีนะครับค่ายของปากน้ำฝั่งนั้นป๋าสารแล้วก็ พี่อะไรนะพี่ลืมชื่อฟ้าเสื้อฟ้า
เอ
พี่เอนะฮะ มาดูกันไหมครับ ข้ามแค่ป๋าจ่อยโนลีคนเดียวนะครับ โอ้โหเนี่ยสุดจริงๆนะ แล้วต่างหูเขานะซิ่งด้วยนะ ดูครับซิ่งด้วยนะโอ้ยจิต
เก็บหนึ่งเก็บหนึ่ง
แต้มอยู่ที่7-1ครับห่างกันที่6แต้มเลยครับจ่อยโนลี สารครับบางใหญ่ โอ้ เตะดีเหมือนกันนะครับถือว่าเตะดีเหมือนกัน แต่วันนี้ต้องบอกว่าโดนฉีกนำห่างกันเยอะเลยครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง YouTube ตะกร้อ Official นะครับที่สนามอมรชัยศรีตรงกับวันที่20 25นะฮะ1-7ครับ ทักทายด้วยด้านซ้ายครับ จ่อยโนรีโอ้โห วันนี้ค่อนข้างมั่นใจครับ นะฮะสำหรับป๋าจ่อยโนรีมาเป็นครั้งแรกครับในแบรนด์ของค่ายของปากน้ำนะฮะ7-1ครับ เสิร์ฟเองข้ามเองด้วย อายุไม่ต้องถามถึงนะครับ50 อัพอยู่แล้วครับโอ้ วันนี้ โอ้โหจ่อยโนรี โอ้ไม่มีสิทธิ์จริงๆนะฮะต้องบอกว่า แต้มอยู่ที่8-1ครับ โยงไปที่ป๋าสารครับ เนี่ย ต้องบอกว่า แลก sunback ล้วนๆเลยนะฮะป๋าสารนี่ก็ sunback เลยส่วนป๋าจอยโนรีนี่ก็ sunback เหมือนกัน นี่ฮะตามสไตล์ของเขาเลยครับ เดี๋ยวแอดมินบอกอายุนะว่าอายุเท่าไหร่นะ1-8ครับ สารครับโอ้นิ่งนะเอา จ่อยโนรีแก้ไขโอ้โห เดี๋ยว ชงยังไงนะเมื่อกี้ เนี่ย ป้าจ่อยอายุเท่าไหร่แล้วเอ่ยถามก่อน
52แล้วครับ
52 ปีครับ52 ขวบ
52 ขวบ52 ขวบ
ซิ่งด้วยนะดูต่างหูด้วยก็บอกเลยว่าซิ่ง วัยรุ่นสายซิ่ง8-1ครับห่างกันที่7 แต้ม จี้ที่สารเลยครับ นี่ฮะ สไตล์แบบต้องบอกว่าแลกกัน sunback หลักๆเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นสารบางใหญ่รวมถึงจอยโนรีนะครับ วันนี้พ่อค้าครับ1-8ครับ มากันอีกรอบ โอ้โห เกมหลักๆในการ sunback ของเขาเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าสุดๆจริงๆนะฮะ8-1ครับ ป่าสารเล่นคนเดียวแล้วครับ ไม่ถึงครับ โอ้โห ล็อกอีกหนึ่งจังหวะครับ จ่อยโนรีครับ ยิ่งกระโดด52 บวกเลยจัดจ้านน่าดู นะฮะ ดูฮะตามไปด้วย 9-1ครับ ห่างกันที่8แต้ม นี่แหละฮะจังหวะครับ ที่สนามอมรชัยวันนี้เนี่ยต้องบอกว่า เพื่อนสมาชิกค่อนข้างที่จะบางตาพอสมควรนะครับนะฮะ ก็ถือว่ายังคุกรุ่นกันอยู่นะครับ เกมอยู่หน้าเฟรมตอนนี้ครับสารแล้วก็ จ่อยนะครับจ่อยโนรีรวมถึง กร ทาง <laughs> ไม่ใช่ทางด้านยอดนะครับ ยืนอยู่ตรงกลาง
เจ๊กับอะไร เจ๊กับใคร
อย่าไปฟังเต้ยเต้ยเขาหาเรื่องให้พี่ตลอดเลย
เออ ไม่ใช่นั่น
เขาครึ่งรอบ9-1ครับ โอ้โห1-9นะครับ จ่อยโนลี1-9ครับ ภาษาในเสิร์ฟเองข้ามเองเลยครับหลักๆเลย โอ้โห ต้องบอกว่ายิ่งเตะยิ่งสดนะ52บวก
52บวก ใหญ่พอดีเลย
ดีมากๆเลยฮะ9-1ครับ จ่อยโนรีจี้ที่กล้องจ้องกลางครับโอ้ โห10-1ครับ วันนี้น่าจะเป็นเปิดหัวเป็นครั้งแรกแล้วครับสำหรับค่ายของปากน้ำ ถ้าชนะในเหลี่ยมนี้สวัสดีครับ10-1ครับ จ่อยโนรี โยงด้านหลังของสารอีกครั้งหนึ่งครับ ขยับยังไงเอ่ยโอ้ บางใหญ่นี่ก็ บางใหญ่เนี่ยโดยเฉพาะเกมเตะของสารเนี่ยแอดมินบอกได้เลยว่าก็ลงตัวเหมือนกันนะ ถือว่ามีความลงตัวแต่ทางด้านของเกมรับอย่างเบอร์9เนี่ยยอดเนี่ย ซ้อมจังหวะได้ดีครับนะฮะเตะได้แบบอิสระเลย โดยเฉพาะความฟิตของจ่อยโนรีคนนี้52บวกครับ การันตีถึงความฟิตจริงๆโจทย์สำคัญเลยครับสารวันนี้ สารบางใหญ่ ต้องรีบกลับมาให้ได้แหละครับ 10-1ครับห่างกันที่9แต้มเลยกลับมาได้หรือไม่สาร นี่ฮะ โอ้ยมองเห็นทุกจังหวะจริงๆครับจังหวะนี้โอ้โห สดจริงๆ โอ้ดูฮะ52ขวบครับ แล้วต่างหูเหมือนวัยรุ่นเลย ใส่ต่างหูเหมือนวัยรุ่นเลยครับ
เขาแพ้นอกรายการมา แต่เขาเตะนอกในรายการ
เก่งอยู่มั้ง
เขาเล่นดีครับ
11-1ครับ จี้ที่เท้าซ้ายเลยครับบางใหญ่ครั้งนี้ โอ้โหแอดมินบอกได้เลยว่าทางด้านของศาลเนี่ยทางด้านค่ายของบางใหญ่เนี่ยถือว่ามีความฟิตเหมือนกันอาจจะล่างท้วมแต่ถือว่าประสบการณ์ความฟิต ก็ไม่น่าจะแตกต่างกันมากแต่วันนี้โดนโจทย์สำคัญอย่างจ่อยโนรีแล้วครับ ต้องกลับมาให้เร็วครับ นี่ฮะ <laughs> เอา โอ้เมื่อกี้
พลาดลูกเดียวเนี่ย
ได้แชมป์ด้วยนะเนี่ยได้แชมป์ที่พุทธบูชาเลยนะ เตะถ้วย โอ้โหวันนี้ครับเราได้เห็นจ่อยโนรีเป็นรอบที่2นะครับฝากกดติดตามได้เลยนะครับช่อง YouTube ตะกร้อ OFFICIAL 2-11ครับ นี่แหละฮะจ่อยโนรีครับ วันนี้หมันตะกร้อแตกนะฮะทำหน้าที่ตัดสินหลักนะครับเราอยู่กันที่สนาม อมรชัย4นะ ในพื้นที่ของติดกับถนนพระราม2นะครับท้ายหมู่บ้านครับ สัปดาห์ที่3ครับ ที่เรามา อัดคลิปวิดีโอในตรงนี้นะครับ41ครับ41ครับ <laughs> วัยรุ่นสายซิ่งจริงๆครับจ่อยโนรี รามอินทราก็เคยไปมาแล้วนะฮะพัฒนาการร้อยก็เคยไป หลักๆเลยซันแบ็กเลยครับ11-4ครับ นี่ฮะ โอ้โห แต่ก็ถือว่าประมาทไม่ได้นะฮะห่างกันที่7แต้มนี่4-11นะครับ จ่อยโนรีครับ ค่ายของปากน้ำ ใส่รองเท้านี่ ใส่รองเท้าลูกเสืออะไรครับ 12-4เพื่อนสมาชิกในตรงนี้นี่ถือว่าเยอะเลยเหมือนกันนะฮะ ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ มีทั้งเมียนมาและก็ไทยอะไรครับนะปะปนกันไป แต้มเดียวเกมครับ ครั้งที่2 11-4ครับห่างกันที่7แต้มปิดเกมได้ไหมฮะ เอาเลยครับขึ้นมาครับ พื้นที่จอดรถนี่ถือว่าเพียงพอมากๆเลยนะครับกว้างมากๆนะครับ ให้การดูแลโดยทีมงานป๋าแดงอมรชัยครับ4-11ครับ สาร เอาเลยครับจ่อยโนรี โอ้โหคือเจ้าตัวก็ถือว่าเปิดดีนะเดินตามช่องได้ดีนะครับ ส่วนสูงนี้จะประมาณ160ครับหุ่นดีเลย52บวก 11 ต่อโอ้โห ทางนั้นยอดไม่ได้เสิร์ฟนะครับ แลกเสิร์ฟกันเลยนะครับแต่ฝั่งนู้นข้ามได้2คน4-11ครับ เอาละครับจ่อยโนลี นี่ ไม่รู้เอาพลังมาจากไหน2แมตช์แล้วนะฮะที่แอดมินได้ติดตาม ใครนี่นะ พี่จ่อยโนลีเลยนะ โอ้โห11-4ครับปิดเกมได้ไหมแมตช์นี้ เอาเลยครับสารวิ่งเร็วกันนิดนึงครับสปีดต้นครับ นี่แหละฮะมาแล้วครับ ชัยชนะได้หรือไม่เรียบร้อยไปแล้วแหละครับผลปรากฏว่ามาเป็นครั้งแรกครับสำหรับจ่อยโนลีเดี๋ยว ถามอายุก่อนอายุเท่าไหร่เอ่ย
52แล้วครับ
52ชอบ เตะตะกร้อมากี่ปีแล้ว
โอ้แต่ตั้งแต่อายุ28ครับ
เป็นคนจังหวัดไหนครับเดี๋ยว
อุบล
คนอุบลโอ้ แต่ชอบแต่งตัวแบบซิ่งๆแบบนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
มีต่างหูตลอดเลย
ใช่ครับ
โอเคถือว่าฟิตมากๆคนนี้นะฮะจ่อยโนลีนะฮะถือว่า เป็นครั้งที่2แล้วนะครับที่แอดมินได้ทำคลิปก็นะฮะครั้งแรกก็ได้แชมป์ที่พุทธบูชา39ขอบคุณทุกการติดตามครับวันนี้เรามีหมีขาวรัสเซียด้วยนะฮะนานๆครั้งจะได้เดี๋ยวปาเตี้ยนานๆครั้งเราจะได้เจอเขานะ
โอ้โห
กี่เดือนแล้ว <laughs> ขอบคุณทุกการติดตามครับขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณครับ